เอาละสวัสดีครับอยู่กับผมช่องพระเจ้า แล้วก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile วันนี้มี skin ใหม่เข้ามาเป็น เดอะเพลก กับคอเด็ดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะวันนี้ก็จะมาสุ่มเกลืออีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยดีกว่า skin ก็ เดอะเพลก ก็พอได้อยู่นะผมว่า แต่ที่อยากได้ก็ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ในส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบ มัน เดอะเพลก ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น คอเด็ดนี่ก็ไม่ได้เล่นแหละ skin มันก็ธรรมดามาก ไปดูอัปเกรดกัน โอ้โห อัปเกรดนี่เขียวอ่อยเลย แต่ เดอะเพลก นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากทองเลย ขาวแดง สีทองยังจะดูสวยอีก โอเคอะเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม กันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสีย เวลา อ่าสิบ สิบกล่องฟรีนะ ของขวัญอาชินจิ ไปดูกันเลยดีกว่าสิบกล่องแรกเราได้อะไร เฮ้ยเงินมาเลยว่ะ โบะ โอ้โหมาถึงเงินออกเลย โอ้โหพันยาคุณหมอวะ หมอคอเด็ด ตัวแรกเปิดมาก็คอเด็ดเลยนะ ก็ได้อยู่อะ ไม่มีกระโปรงฟุ้งหมิ่นด้วยผมเหมือนจะเห็นนะ ใช่ไหม อ่ะกล่องที่ยี่สิบ ผมได้ skin ทองตอนไหนก็จะหยุดแค่นั้นนะ เฮ้ยเอ้า เฮ้ย คลิปมันจะสั้นไปไหมเนี่ย เรียบร้อยครับเดอะเพกมา ยี่สิบกล่องแรก เรียบร้อยออกเร็วมาก อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเดอะเพกเงิน ออกเร็วมากครับยี่สิบกล่อง โอ้นี่เป็น skin ของเนีย เรียบร้อยยี่สิบกล่องแตกเลย คลิปมันจะจบไวเกินไปไหมเรายังไม่ได้คอเด็ดเลย <laughs> แต่ผมก็ไม่อยากได้นะคอเด็ด จะสุ่มอีกสักห้าสิบดีไหมเดี๋ยวคลิปมันจะสั้น <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกสักห้าสิบแล้วกัน เดี๋ยวจะลองสุ่มไปอีกสักห้าสิบอ่ะจะได้อะไรไหม อ้าวสีทองออกติดติดกันเลยเรียบร้อยอะไรเอ่ยเรียบร้อยคอเด็ด สามสิบกล่อง อะไรครับเนี่ย อ่าผมกะจะเอออีกอีกสักห้าสิบกล่องแค่นี้ก็เรียบร้อยครับคลิปนี้ไม่เกลือนะสามสิบกล่องดีกว่าเดวิดเดวิดผมสุ่มไปสี่สิบ กล่องฟรีสิบอันนี้สุ่มไปยี่สิบกล่องเท่านั้นเอง ได้ครบเลยนะ โอ้โหเสียแบบน้อยมาก คืออีเวนต์เนี่ยไม่เกลือเลยแต่ดีแล้วครับเพราะผมไม่ค่อยอยากได้เลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้าน skin กันเลยดีกว่า ได้มันแล้วมันก็ต้องใส่นะ <laughs> เออตัวละครคอเดส skin แพทก็เป็นสีดำนะ สำหรับคนที่ชอบสีดำก็โอเคอยู่ ส่วนสีทองก็ สวยอยู่นะผมว่า แต่ผมก็รู้สึกเฉยๆนะเดี๋ยวไปดูอัปเกรด อัปเกรดก็ดูหวือหวาขึ้นมานิดนึง <laughs> เปลี่ยนเป็นจากสีเขียวให้เห็นง่ายขึ้น เผื่อใครชอบอะเผื่อใครเป็นตัว main แต่ ผมตอนแรกผมเป็น main อยู่ แต่ผมเปลี่ยนไปเฟิร์มินละ เดี๋ยวไปดูทางด้านฆาตกรกันบ้างดีกว่า ฆาตกรก็น่าจะเป็นเดอะเพลกเดอะเพลกอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ skin แพสก่อนเลย ก็ในมุมมองผมก็เฉยๆนะ ไม่ต่างจาก skin ธรรมดาเลย แค่มีเงินเงินหน่อย สีทองนี่ก็โอเคนะถือว่าไม่ได้แย่มาก ตอนแรกผมมองในรูปคิดว่าจะไม่สวยแล้วแต่มาจริงๆก็พอดูได้นะ ออกไทยๆนิดนึงเดี๋ยวไปดูอัปเกรดกันบ้างเลยดีกว่า อัปเกรดก็จะเป็นไฟนะเอ้ยดูรู้สึกเท่นะมันเป็นไฟ ชุดไฟตรงทอง ทองขาวทอง ทองเปลวอย่างเงี้ย ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับสอง skin คลิปนี้ กะผมกะจะหมดสักสองร้อยนะได้ skin ทองไหนก็จะพอแต่คลิปนี้ไม่เกลือนะ เออขณะที่ไม่อยากได้สึกไม่เกลือ ถือว่าดีนะผมว่าโอเคเลยอะ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วกับการสุ่ม skin เผื่อมีใครสนใจนะน่าสุ่มนะ หรือ <laughs> ว่าเป็นดวงของคนก็ไม่รู้เพราะโอกาสมันออกแค่ศูนย์จุด ศูนย์ยี่ห้าเองนะ ผมยังผิดสองห้าเอง โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสุ่ม skin ของพระเจ้าเป็นไงบ้างฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย